ครอบครัวของนักรบ ไอเอส ย้ายเข้ามาอยู่ในค่ายผู้ลี้ภัยในเมืองโมซุล ปัจจุบันค่ายจาด้าแห่งนี้มีชาวอิรักเข้ามาลี้ภัยอยู่ราว หนึ่งหมื่นแปดพัน คน จากจำนวนประชาชนกว่า หนึ่ง ล้านคนที่หนีออกจากบ้านในเมืองโมซุลและหมู่บ้านใกล้เคียง ตั้งแต่การสู้รบเริ่มต้นขึ้น แม้ว่าตอนนี้การต่อสู้ที่ยืดเยื้อนาน เก้า เดือนระหว่างรัฐบาลอิรักและกลุ่ม ไอเอส จะจบลงหลายสัปดาห์แล้ว และรัฐบาลประกาศปลดปล่อยเมืองโมซุลเป็นอิสระอย่างเป็นทางการ แต่พวกเขาก็ยังไม่มั่นใจในอนาคตของตัวเอง เพราะดูเหมือนว่าชาวบ้านที่นี่จะไม่ค่อยต้อนรับพวกเขาที่มีความข้องเกี่ยวกับนักรบ ไอเอส เท่าไหร่นัก
هسه أحد يقدر يقدر على ابنه؟ انت ليش تروح ويا الجيش؟ ليش ويا الشرطة؟ ليش ويا؟ ما نقدر. هذا الشخص راح بإرادته بس ما اذى أحد. لو بس جارحين أحد بحرف واحد كلام حقهم علي. اكو ناس ظلموا واكو ناس ما عندها شيء يا أخي. ليش سوى سوى عاملها؟ هسه أنا المفروض من رجعت استقبلوني أهل قريتي.
ภรรยาแม่และลูกๆของเหล่านักรบ ซึ่งหัวหน้าครอบครัวถูกฆ่าหรือจองจำ พวกเธอเล่าว่าเธอมักโดนข่มขู่ และได้รับการปฏิบัติอย่างไม่เป็นธรรมจากเพื่อนบ้านในชุมชน เพียงเพราะมีความเกี่ยวข้องกับกลุ่มนักรบ ไอเอส
بس نريد إنه يطلعونا وإحنا نروح لأهاليتنا يعني. هم ما يطلعونا، هم ما يطلعونا يوم إحنا نساء يخافوا من النساء. يعني جانا حكي من خيام الفوق يقول أنتم نسوان الدواعش ذباحات، أنتم نسوان الدواعش، أنتم نسوان الدواعش تضربونا بالحجر. أنا لو راضي يعني كان جيتوا هنا لا، كان من على يومهم كان رحت معاهم. كثير نساء بقت بالميدان، كثير نساء فجرت نفسها، كثير نساء قاتلت، كثير نساء. أكثر شيء يعني اللي أعرفهم كانوا معايا آه قالوا لي مشي معانا، قلت لهم ما أجي.
หลายครอบครัวบอกว่าพวกเธออยากกลับหมู่บ้านของเธอ แต่เจ้าหน้าที่ท้องถิ่นในโมซุลเพิ่งออกมาตรการเนรเทศครอบครัวของนักรบ ไอเอส ให้ไปอยู่ที่ค่ายเพื่อเข้าร่วมโครงการปรับปรุงทัศนคติ ด้านนักสิทธิมนุษยชนบอกว่าการลงโทษแบบเหมารวมเช่นนี้จะยิ่งกัดกร่อนความพยายามที่จะทำให้สังคมกลับมาปรองดองได้อีกครั้ง และเพิ่มความเสี่ยงในการฟูมฟักกลุ่มคนที่อาจจะย้อนกลับมาเป็นปฏิปักษ์ต่ออิรักได้อีกในอนาคต ยนดีทัววงศ์ทีมข่าวต่างประเทศ Spring News รายงาน